พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้ตรงกับวันที่ เก้า พฤศจิกายน ฉลองวันครบรอบการถวายพระวิหารลาเตรัน เป็นการระลึกถึงการถวายพระวิหารแด่พระเยซูคริสต์เจ้า โดยจักรพรรดิคอนสแตนติน ในคศสามร้อยยี่สิบสี่ และปัจจุบันพระวิหารลาเตรันเป็นพระวิหารของสมเด็จพระสันตะปาปา โดยในพระคัมภีร์ในอาทิตย์นี้ได้กล่าวถึงการชำระพระวิหารของพระเยซูเจ้า ที่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์พระทรมาน หลังจากการอัศจรรย์ในงานเลี้ยงฉลองแต่งงานที่คานา เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มช่วงใกล้ถึงเทศกาลปัสกา พระองค์เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหาร และทรงเห็นการค้าขายที่เกิดขึ้นในนั้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เตรียมไว้สำหรับการถวายบูชา รวมถึงโต๊ะแลกเงิน ซึ่งในเวลานั้น ไม่ยอมให้มีการใช้เงินเหรียญโรมัน ต้องมีการแลกเป็นเงินที่ใช้ในพิธี ดังนั้นเวลาที่มองเห็นสิ่งนี้จึงเห็นการสมมุติสิ่งที่จะเอาไปถวายบูชากับเงินที่ใช้ในการดำเนินชีวิต พระเยซูเจ้าไม่เห็นด้วยกับการค้าขายเหล่านั้น เพราะไม่ปรารถนาจะทำให้ประชากรหลงผิดออกนอกแก่นแท้ที่พระเจ้าทรงสอนให้ทำจริงๆ พระเยซูเจ้าจึงทรงไล่คนค้าขายเหล่านั้นออกไป แม้ว่าการค้านี้จะไม่ผิดกฎหมาย และดูเหมือนจะเป็นการบริการที่จำเป็น แต่เมื่อมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้เกิดความโลภและการเห็นแก่ตัวขึ้น พระเยซูเจ้าทรงปรารถนาจะให้พวกเขาหยุดหาผลประโยชน์จากความจำเป็นนี้ และที่สำคัญคือ การกระทำนี้ไม่ควรอยู่ในพระวิหาร ดังที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า อย่าทำบ้านของพระบิดาของพระองค์กลายเป็นตลาด ชาวยิวโดยเฉพาะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เหล่านี้ จึงถามพระองค์ถึงสิ่งที่ทำให้พระองค์ทรงทำเช่นนี้ได้ แต่คำตอบของพระองค์ยิ่งทำให้พวกเขาไม่เข้าใจมากขึ้น เพราะพระเยซูเจ้าทรงกล่าวถึงการให้ทำลายพระวิหาร เพื่อพระองค์จะสร้างขึ้นใหม่ภายในสามวัน ทั้งนี้พระองค์ทรงหมายถึงร่างกายของพระองค์ที่เป็นดังพระวิหารของพระเจ้า ที่จะถูกพวกเขานำไปฆ่า แต่พระองค์จะทรงกลับคืนชีพในวันที่สามนั่นเอง ซึ่งเมื่อเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว บรรดาศิษย์จึงจะเข้าใจความหมายของพระดำรัสของพระเยซูเจ้า และพระดำรัสนี้ยังเป็นสิ่งที่เราต้องจดจำไว้ในปัจจุบันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธสัญญาใหม่ที่ไม่มีพระวิหาร แต่มีเพียงชุมชนคริสตชนและพระศาสนาจักร ที่เป็นดังพระกายของพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ คริสตชนจึงต้องรู้ว่า เราแต่ละคนนั้นคือพระวิหารของพระเจ้า ดังที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นท่าน ผู้นั้นก็เห็นเรา พระองค์ทรงต้องการให้เรารู้ว่า กิจการทุกอย่างที่เราทำนั้น ทำให้คนทั้งหลายมองเห็นและรับรู้ว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นเช่นนั้น คริสตชนจึงต้องดำเนินชีวิตในแบบที่ทำให้โลกรู้ว่า พระศาสนาจักรเป็นสถานที่ซึ่งจะนำความรัก พระพร และพระเมตตาของพระเจ้ามาสู่โลก คริสตชนที่เป็นพระวิหารจึงต้องดำเนินชีวิตให้เกิดผลของพระเจ้าแก่มนุษย์ทุกคน เหมือนที่ประกาศกเอเสเคียล เห็นน้ำที่ให้ชีวิตไหลออกมาจากพระวิหาร เมื่อน้ำนั้นไหลไปที่ใด สิ่งไม่ดีทั้งหลายก็กลับกลายเป็นสิ่งดี นำให้เกิดชีวิตใหม่ การเยียวยารักษา และความอุดมสมบูรณ์สู่ทุกหนทุกแห่ง คริสตชนต้องตระหนักถึงการเป็นพระวิหารของพระเจ้า ในการเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตสำหรับทุกคน มีความรัก การอภัย ความเมตตา การเยียวยารักษา และให้กำลังใจแก่ทุกคนที่ต้องการ เพื่อพวกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และรับรู้ได้ว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความเมตตา และความหวังของพวกเขา การเฉลิมฉลอง วันครบรอบการถวายพระวิหารลาเตลันนี้ จึงย้ำเตือนให้เราที่เป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักร ต้องร่วมมือกับพระเจ้า ในการทำให้ทุกคนได้มารับผลแห่งพระพร คริสตชนต้องทำให้วัดของเราเป็นดังที่นักบุญเปาโลพูดกับชุมชนคริสตชนว่า ต้องดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็งอาศัยพระหฤทัยสถานของพระเจ้า เราต้องปฏิบัติตัวในฐานะวิหารที่แท้จริงของพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีการดำเนินชีวิตอยู่บนรากฐานแห่งความเชื่อที่มั่นคง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริ
สุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อปรารภสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด